อืมฮึ อืม ใช่ครับ หรือเปล่า โอเคที่นี่แหละ อยู่ที่นี่นะอืม อืม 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 ไม่ยอม มองหน้า ที่เอาเรื่องอ่ะ อี ทำไม เอฟ พี เอส นะ
ตายตายทีเว้ย
สู้ฉันไม่ได้หรอก
ตาย
ฉันมันไม่มีวันตายฉันใช้โปรเว้ยเออ
ยิงไม่โดนเลยเว้ยเอ้ยตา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 ยดิเว้ย
อี เอ้ยไม่ไหวแล้ว
ถามหน่อยดิ พวกท่านนี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ย อีจะไปรู้ไหม
อีจะไปรู้ไหม
อีหลบอย่างเดียวไม่เท่ต้องยิงเงินเอ้ไอ้ตายตายอีโดนด้านหลังอีกไงเอ้ยเสียของอืม อืม เออผมรู้สึกว่าเขาจะยิงห่างกันนิดหน่อยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันยิงอะไรกันเนี่ยยิงเป็ดกันเลยไงเนี่ย
ยิงมั่วแม่งอีหลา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 
อียิงเป็ดได้สองสามตัวแต่ยิงคนไม่ตายสักทีที่โกงนี่หว่าใช้โปรอี โอ้ชิบหายลูกกระสุนหมด
โอ้ชิบหายลูกกระสุนหมด
ต่อยฉันแม่งต่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ยสปีดไลท์เราอ่ะเอ้ยตุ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 ยว้าวว้าว
อีไม่ยอมไม่ยอมตีไปตีไป โอ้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 มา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 หาย โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มามามาเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ตายตายตายโอ้ยตายตาย
ตาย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 แล้วที่ตาย โอ้ยเจ็บนะเฟ้ยเจ็บนะโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
อี เฮ้ยฉันเบื่อว่ะฉันก็เหมือนกันแหละ เออแล้วทำไมเราต้องสู้กันด้วยเหรอเออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ไปกันเถอะโบต้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วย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 
เออพวกคุณครับ พวกคุณนี่ตกลงสู้กันทำไมล่ะครับแล้วก็ พวกคุณสลับม้ากันทำไมเลยครับเนี่ย ผมงงเลยนะครับเนี่ย
อย่าลืมไปเช็ค channel และคลิปอื่นๆได้ที่ Is Girly and Holly
Blue เออเออเออ ทวิตเตอร์และเซเวอร์ด้วยนะครับเหรอ